หนึงเท้าหนีป้านะลูกนะห,หนึ่งสองสามเพือบโอเคออกแล้วครับนี่ไงโอ้มันมีหูบกมันเหลือจริงนั่นแหละนี่มันถึงจะหมดลกูกอันนี้นี่ถ้ากลับบ้านไปคือนี่อันนี้หมดแน่ค่ะนี้ออกมาทั้งหมดแล้วทั้งหนังทั้งเล็บแล้วนะน